ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปูดผีไก่ขึ้นเต็งคว้าแชกี ตามรายงานจากคอร์ตออฟไซด์ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังเป็นตัวเต็งในการเซ็นสัญญากับรายานแชกีดาวเตะจากลียงบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาก็ตกเป็นข่าวร่วมวงแย่งตัวแข้งชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเอ็ด ปีผู้นี้เช่นกัน โดยเขายิงไปแล้ว สิบสอง ประตูในฤดูกาลนี้และทำแอสซิสต์ให้ทีมได้ สิบเก้า ครั้ง ลียงได้ตั้งราคาขายแชกีไว้ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านยูโรซึ่งสโมสรชั้นนำของยุโรปหลายแห่งมองว่าเป็นราคาที่ถูกมากเมื่อพิจารณาจากความสามารถและคุณภาพที่ยอดเยี่ยมของเขาเมื่อเปรียบเทียบกับนักเตะสร้างสรรค์เกมคนอื่นๆในรุ่นเดียวกันแล้วราคาของแชกีถือว่าค่อนข้างต่ำสำหรับนักเตะที่ไม่เพียงแต่สร้างสรรค์ประตูได้ในฐานะกองกลางตัวรุกเท่านั้นแต่ยังมีชื่อเป็นผู้ทำประตูได้อย่างสม่ำเสมออีกด้วยทั้งแมนยูไนเต็ดและสเปอร์ต่างก็มองหาผู้เล่นแนวรุกที่มีความสร้างสรรค์มากขึ้นโดยมองว่าแชกีเป็นผู้เล่นที่สามารถแสดงความสามารถเฉพาะตัวได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งทั้งสองทีมต่างก็ขาดสิ่งนี้ไปในฤดูกาลนี้การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างหนึ่งในโปรไฟล์ของแชกีในฤดูกาลนี้อย่างเห็นได้ชัดก็คือความเป็นมืออาชีพและความเป็นผู้ใหญ่ที่เพิ่มมากขึ้นหากเทียบกับก่อนหน้านี้ที่มักจะมีข่าวเรื่องพฤติกรรมปรากฏอยู่บ่อยครั้ง หึงวิลล่าเริ่มถกผีขอส่งคืนเสียแรชมีรายงานว่าแอสตันวิลล่ากำลังเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการส่งคืนมาคัสแรดฟอร์ดกลับโอลด์แทฟฟอร์ดก่อนกำหนดภายหลังได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงซอแวลปิดเทอมก่อนกำหนดแรดฟอร์ดได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซึ่งอาจทำให้ต้องพักตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลรายงานของ The Athletic ระบุว่ามีการคาดการณ์ว่าแรดฟอร์ดไม่จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดแต่จะต้องมีการทดสอบเพิ่มเติมเพื่อตรวจสอบความร้ายแรงของอาการบาดเจ็บของเขาในครั้งนี้ ขณะที่ทางเดอะซันรายงานว่าการยืมตัวของเขาที่วิลล่าพาร์คอาจถูกยกเลิกก่อนกำหนด ขณะที่ทางเดอะซันรายงานว่าการยืมตัวของเขาที่วิลล่าพาร์คอาจถูกยกเลิกก่อนกำหนดหากผลการตรวจยืนยันว่าแรดฟอร์ดไม่ฟิตพอที่จะลงเล่นในเกมที่เหลือของวิลล่าได้ลูกทีมของอูไนเอเมรี่เหลือเกมในพรีเมียร์ลีกอีกเพียงสี่นัดที่พบกับฟูแล่มบอร์นมัธท็อตแนมและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่แรดฟอร์ดจะไม่มีสิทธิ์ลงเล่นพบกับปีศาจแดงในวันสุดท้ายของฤดูกาลซึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมดังนั้นเกมสุดท้ายที่เขาจะมีโอกาสลงสนามได้คือเกมกับสเปอร์ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม บรูโน่รับแมนยูฤดูกาลนี้สุดแย่แม้ได้แชมป์ยูโรปาลีกก็ไม่ช่วยเซฟผลงานบรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าถึงแม้ทีมของตนจะได้แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในซีซั่นนี้แต่มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ฤดูกาลของปีศาจแดงดูดีขึ้นแต่อย่างใด แมนยูไนเต็ดเตรียมจะเจอกับแอตเลติกบิลเบากับการเล่นรอบรองชนะเลิศของยูโรปาลีกซึ่งผลงานของพวกเขาในเกมทั่วยุโรปสวนทางกับในลีกอย่างสิ้นเชิงจากการที่ปัจจุบันทีมของกุนซือรูเบน อโมริมอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของลีกผมคงไม่ถึงขั้นบอกว่ามันเป็นรางวัลหรอกในเรื่องของยูโรปาลีกผมคิดว่ามันเป็นแค่ความสำเร็จอย่างหนึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราต้องคว้าแชมป์มาครองให้ได้ในฤดูกาลนี้แต่ต่อให้เราทำได้มันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการเซฟอะไรทั้งนั้นบรูโน่ระบุ พังพินาศหมามุ้ยรับผีใช้ถ้วยยูโรป้ากลบผลงานพรีเมียร์ลีกไม่ได้พอสโคตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าการได้ชูถ้วยยูโรปาลีกก็ไม่เพียงพอจะลบล้างผลงานระดับหายนะในพรีเมียร์ลีกของสโมสรได้อย่างแน่นอน ปีศาจแดงเข้ามาถึงรอบตัดเชือกของยูโรปาลีกในตอนนี้แต่ผลงานในลีกพวกเขากลับอยู่อันดับ สิบสี่ บนตารางคะแนนและแพ้ไปแล้วถึง สิบห้า เกม แมนยูไนเต็ดพังพินาศมากในพรีเมียร์ลีกปีนี้ลำบากใจที่จะดูมากๆและมันยิ่งลำบากใจอีกครั้งในเกมพบบอร์นมัธยูโรปาลีกทำให้พวกเขามีชีวิตได้อีกนิดหน่อยการคว้าแชมป์จะไม่ได้เซฟฤดูกาลของพวกเขาเพราะพรีเมียร์ลีกคือสิ่งสำคัญสำหรับคุณและมันคือที่ที่คุณถูกตัดสินผมคิดว่าอโมริมทราบเรื่องนี้ดีมันมีแสงสว่างเล็กน้อยอยู่ที่ปลายอุโมงค์ในถ้วยยูโรปาลีกสำหรับแฟนๆโดยเฉพาะ พวกเขามีเกมหนักกับแอตเลติกเพราะนี่คือหนึ่งในทีมที่ดีกว่าทีมอื่นที่เหลืออยู่ในรายการนี้ผมคิดว่าการเล่นในบ้านเลกสองจะช่วยพวกเขาได้ หากพวกเขาไปเยือนในเลกสองผมคิดว่าพวกเขาจะต้องดิ้นรนกับการผ่านเข้ารอบแต่หากพวกเขาไปที่นั่นแล้วได้ผลการแข่งขันกลับมาแฟนๆในโอลด์แทรฟฟอร์ดที่เลกสองจะช่วยให้คุณผ่านเข้ารอบไปได้คุณคงไม่วางเดิมพันพวกเขาแล้วเรียกว่าพวกเขาเป็นเต็งแชมป์หรอกนะเพราะพวกเขาไม่มีความสม่ำเสมออะไรทั้งนั้นแต่จากสี่ทีมที่เหลืออยู่พวกเขามีโอกาสดีที่สุด สี่นัดท้ายต้องเร่งแมนยูจ่อทำสถิติเลวร้ายสุดประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกแมนยูไนเต็ดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า มีโอกาสสร้างสถิติเลวร้ายสุดในประวัติศาสตร์สโมสรหากยิงได้ไม่ถึง สี่สิบเก้า ประตูในพรีเมียร์ลีกหลังผ่าน สามสิบสี่ นัดเพิ่งยิงได้แค่ สามสิบเก้า ลูกเหลือ สี่ เกมสุดท้ายต้องเร่งเครื่องลุ้นหนีทำลายสถิติยิงน้อยสุดที่เคยเกิดขึ้นในซีซั่น สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก รูเบน อโมริมกุนซือแมนยูจะนำทัพปีศาจแดงออกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาในศึกยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้โดยหวังไปถึงแชมป์ให้ได้เพื่อคว้าตัวไปลุยถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าส่วนในพรีเมียร์ลีกไม่ได้มีอะไรลุ้นแล้วสำหรับแมนยูหลังลงเล่นไปแล้ว สามสิบสี่ นัดเก็บได้ สามสิบเก้า คะแนนรั้งอันดับ สิบสี่ ของตาราง อย่างไรก็ตามแมนยูมีโอกาสจะทำสถิติเลวร้ายของสโมสรในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังเพิ่งทำประตูได้แค่ สามสิบเก้า ลูกเท่านั้นส่งผลให้มีโอกาสทำลายสถิติยิงน้อยสุดที่ทำได้ สี่สิบเก้า ประตูเมื่อซีซั่น สองพันสิบห้า ถึง สอง พันสิบหก อันดับฤดูกาลที่แมนยูทำประตูได้น้อยสุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ประตูที่ทำได้ สี่สิบเก้า ฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ประตูที่ทำได้ ห้าสิบสี่ ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ประตูที่ทำได้ ห้าสิบเจ็ด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ประตูที่ทำได้ ห้าสิบเจ็ด ฤดูกาล สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ประตูที่ทำได้ ห้าสิบแปด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ประตูที่ทำได้ ห้าสิบแปด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ประตูที่ทำได้ สามสิบเก้า ในวงเล็บเหลืออีก สี่ นัด ดิโอชี้แมนยูยังยิ่งใหญ่กว่าลิเวอร์พูลแต่เตือนอาจเปลี่ยนถ้ายังห่วยไม่เลิกลิโอเฟอร์ดินานด์อดีตยอดกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าหากนับเฉพาะปัจจุบันปีศาจแดงยังเป็นสโมสรที่ใหญ่กว่าลิเวอร์พูลหงแดงเพิ่งได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้จนทำให้พวกเขาได้แชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีรวมแล้ว ยี่สิบ สมัยเท่ากับแมนเต็ดแต่ถ้านับรวมแชมป์รายการอื่นๆเข้าไปด้วยนั้นลิเวอร์พูลก็ถือว่าประสบความสำเร็จเยอะกว่า เฟอร์ดินานด์เผยในรายการของตัวเองทางช่อง YouTube ในตอนที่มีปีเตอร์คราวอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลมาเป็นแขกรับเชิญว่าลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในแผ่นดินนี้ประเทศอังกฤษแต่พวกเขาไม่ใช่สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปัจจุบันที่จริงแล้วไม่ว่าคุณจะเดินทางไปยังประเทศไหนก็ตามในโลกนี้คุณก็จะพบว่าประเทศเหล่านั้นน่ะมีแฟนบอลแมนเต็ดมากกว่าแฟนบอลลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามสิ่งนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเกิดพวกเขาได้แชมป์อย่างต่อเนื่องขณะที่แมนเต็ดทำแบบนั้นไม่ได้แฟนบอลยุคใหม่อยากเชียร์ทีมที่ประสบความสำเร็จมากกว่าอยู่แล้วถ้าเกิดลิเวอร์พูลยังคงสภาพแบบนั้นได้ในช่วงสิบปีต่อจากนี้แล้วก็พวกเขาก็มีโอกาสจะเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกได้แต่ตอนนี้ตำแหน่งสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกยังเป็นของแมนเต็ดพวกเขายังเหนือกว่าในด้านนั้นแบบไร้ข้อกังขาทั้งนี้คราวถามเฟอร์ดินานด์ด้วยว่ารู้สึกกังวลบ้างหรือไม่ที่ตอนสถานการณ์ของทั้งสองทีมต่างกันสุดขั้วซึ่งอดีตกองหลังคนดังก็ยอมรับว่ากังวลพอตัวจะบอกว่ากังวลจนหัวไหม้เลยก็ว่าได้เอาตามตรงเลยนะตอนที่ฉันยังเล่นอยู่ที่แมนเต็ดเราเหนือกว่าพวกเขาแบบไม่เห็นฝุ่นเราได้แชมป์ลีกหลายต่อหลายครั้งรวมถึงแชมป์รายการอื่นๆด้วยตอนนั้นเราไล่จี้พวกเขาเรื่องตำแหน่งแชมป์ลีกสูงสุดก่อนจะแซงได้ฉันเองก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนั้นและมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่ตอนนี้ฉันต้องมานั่งเห็นทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นมันหายไปต่อหน้าต่อตาลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากกว่านับตั้งแต่ที่ฉันเลิกเล่นนั่นเป็นความจริงที่ต้องยอมรับโดยดี บิ๊กเบติสเฟิร์มอยากได้แอนโตนีร่วมทัพถาวรมาเนลฟาคาโดผู้อำนวยการกีฬาของเรอัลเบติสยืนยันชัดว่าสโมสรจะทำทุกวิถีทางเพื่อเซ็นสัญญาถาวรกับอันโตนีปีกชาวบราซิลที่ยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แนวรุกวัย ยี่สิบห้า ปีกลับมาโชว์ฟอร์มแจ่มอีกครั้งนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในสเปน โดยมีส่วนร่วมกับ เก้า ประตูจาก สิบแปด เกม ช่วงหลังมีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับอนาคตของปีกแซมบ้า และฝั่งเบติสเองก็แสดงออกชัดเจนว่าอยากเก็บเขาไว้ใช้งานต่อ แต่อุปสรรคอยู่ที่ค่าตัว ซึ่งแมนเต็ดตั้งไว้สูงเกินไปสำหรับพวกเขา ดังนั้นทางเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดในตอนนี้ก็คือเบติสอาจเจรจาขอยืมตัวอันโตนี่ต่ออีกหนึ่งฤดูกาล หากไม่สามารถตกลงซื้อขาดได้ถือเป็นความภาคภูมิใจส่วนตัวเลยนะที่เราได้ตัวแอนโทนีมาร่วมทีม แต่จริงๆแล้วมันเป็นผลงานของทีมเวิร์ก ฟาคาโดกล่าว ถึงผมจะเป็นคนดูแลฝ่ายกีฬาก็ตาม แต่มีคนอีกมากมายที่มีส่วนร่วมในดีลนี้ ตอนนี้ยังพูดอะไรมากไม่ได้ แต่เราจะพยายามทุกทางเพื่อให้อันโตนี่ยังอยู่กับเราต่อไป ตีเสมอทดเจ็บ มองผลงานแมนยูเกมล่าสุด ขอขอบคุณบทความจากบอบูสิ่งที่เห็นจากแมนเต็ดในเกมล่าสุด หนึ่ง เสียประตูแบบไม่น่าเสียอีกแล้ว แถมกว่าจะแย่งประตูจากคู่แข่งได้สักลูก ทำไมมันช่างยากเย็นและลำบากซะเหลือเกิน สอง อยากทราบว่ามึงจะซื้อแพทริค ดอร์กูมาทำแมวน้ำอะไร สาม อองเดโอนาน่าถูกยิงเสาแรกแถมมึงพุ่งล้มแบบอยู่กับที่อีกแล้วนะ สี่ ถ้าคู่แข่งไม่เหลือผู้เล่น สิบ คนปีศาจแดงคงน่าจะเด็ดหาไปแล้วอีกนัดแต่จริงๆบอร์นมัธสมควรเหลือผู้เล่น สิบ คนตั้งแต่ครึ่งแรก และแมนยูไนเต็ดควรได้จุดโทษจากจังหวะที่เดอะคิงแม็กควายถูกเหนี่ยวจนล้ม ห้า ลาสมุดฮอยลุนคือสุดยอดกองหน้า ตลอดทั้งเกมคุณพี่เขามีจังหวะยิงครั้งแรกและครั้งเดียวในนาทีที่ เก้าสิบเจ็ด โดยสามารถทำประตูได้ทันที หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ